สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแจนนะคะ แจนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แจนจะมารีวิวนะคะ รถสวยๆเท่ๆสีที่หายากที่สุดเลยนะคะ และได้เร็วด้วย 1299 นะคะ เป็นตัว Wildtrak นะคะ ตัวท็อปเลย 4x4 นะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าลูกค้านะคะ คุณพี่เข็มเนี่ยแต่งอะไรบ้างเป็นลูกค้าของแจนนะคะจาก YouTube แล้วก็คุณพี่โกไข่นะคะ แนะนำมาด้วยค่ะ แล้วก็สเปคของยางนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่เข็มเนี่ยเลือกชุดแต่ง Y นะคะ ก็เลยจะมีในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นตัวชุดแต่ง Y นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าแต่ก็ครอบเข้าไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเว้นในส่วนของกล้องให้ตัวท็อปด้วยนะคะ แล้วก็แจนติดครอบไฟเลี้ยวนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นส่วนของ Daytime Running Light ของเรานี้เองนะคะ และลูกแก้ว 2 วงนะคะ มาดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ Y เหมือนกันนะคะ จะเป็นแคลงสีเมทัลลิกสีเทากันแบบนี้เลยค่ะ มีสัญลักษณ์ WILD นั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อกับตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นสีเงินนั่นเองนะคะ ลูกค้านะคะ พี่เข็มเนี่ยชอบเพราะว่าเป็นรถที่ถูกโฉลกสีเข้ากับทุกโฉลกที่สุดเลยค่ะ และล้อมากับตัวนี้เลยค่ะ เป็นซุ้มล้อใหญ่ๆนะคะ ของชุด Y นั่นเองค่ะ WILD นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อแบบ 6 นิ้วนะคะ และช่วงล่างนะคะ เดิมๆค่ะ ปีกนกเดิมๆ ใหญ่ๆของ Ford อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ยกนะคะ ตัวนี้ก็สูงตามตัวท็อปเลยค่ะ ตามมาตรฐานโรงงานเลย ส่วนตัวแม็กและยางนะคะ คุณพี่เข็มเปลี่ยนนะคะ เป็นสเปคที่ไม่ต้องยกนะคะ ก็จะเป็น Raptor AT นะคะ All Terrain นั่นเองค่ะ เป็น Cosmic Tire นะคะ รุ่นของเขา สเปคของยางนะคะ จะอยู่ที่ 265 แก้มยาง 50 ค่ะ เตี้ยๆแบบนี้เลย R20 นะคะ ในส่วนของแม็กนั่นเองนะคะ เป็นลายแบบนี้เลยค่ะ สีเงินตัดกับสีดำนะคะ เป็น B Protect นะคะ แล้วก็มีหมุดสีเงินนะคะ ล้อมรอบตัวแม็ก ถ้าพี่ๆชอบแบบนี้ก็แนะนำหรือว่าถ่ายรูปกันมาได้เลยนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวท็อปนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Bi-Turbo นะคะ และมีขอบนะคะ สีเทากราไฟต์นะคะ และตัวนี้ค่ะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวเนี่ยมีกล้องนะคะ 360 องศานะคะ รอบคันแล้วก็ Bird Eye View ด้วย และตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเทากราไฟต์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ Wildtrak ของเรามีตัว rack หลังคาให้อยู่แล้วเป็นสีเงินนะคะ ที่ติดเพิ่มก็คือคิ้วกันสาดแล้วก็ครอบมือจับนะคะ กันเล็บกันรอยได้เลยนะคะ พี่เข็มสั่งติดสติกเกอร์ลาย 45 แบบนี้เลยค่ะ ก็คือสาดโคลนเป็นสีเทานะคะ เทาอ่อนนะคะ สลับกับสีดำนะคะทำให้รถสีเงินของพี่เขาโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนนี้ค่ะ บันไดข้างนะคะ เป็นคู่ตัวโรงงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีสีเงินนะคะ ตกแต่งให้แล้วด้วยค่ะ มาดูด้านข้างการ roll bar สปอร์ตของเรานะคะ มีให้อยู่แล้ว แล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ Ranger สาดโคลนให้เรียบร้อย เขียนว่า Ford Performance นั่นเองค่ะ และตัวนี้ค่ะ ใส่ครอบไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สัญลักษณ์ Wildtrak ค่ะ ตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ 4x4 นะคะ แล้วก็มีปุ่มล็อกฝาท้ายไว้นั่นเองนะคะด้านข้างตัวนี้ค่ะ จะติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เป็นไงคะ รอบคันเท่มากๆเลยนะคะ และสีหายากเนาะหา ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกค้าจะซื้อเป็นสีอื่น ลองดูสีเงินนะคะ เก็บสีเงินเอาไว้ในใจ ฝากสีเงินนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆกันด้วยนะคะ เพราะว่าแต่งแล้วก็เท่ไม่เบาเลยนะคะ น้อยแต่มาก <laughs> นะคะ ยังไงนะคะ รถแต่งคันนี้นะคะ จะออกเดินทางนะคะ ไปจังหวัดตราดพรุ่งนี้แล้วนะคะ ยังไงนะคะ ขอให้ขับรถนะคะ ด้วยความสนุกสนานและแต่งรถนะคะ เท่ไปเลยที่เกาะนะคะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเจนพบรถนะคะ คันเท่ๆ คันถัดไปนะคะ ก็เดี๋ยวเจนจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และสามารถโทรมาหาเจนได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ที่ 0818262623 นะคะ เจนรับเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มีอะไรถามกู
ยางแบนมากเลยอะ